อย่างนั้นไปเรื่อง อ้าย งวดนี้มันคู่มือกำลังพลังมังชาหลาย
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชา
เออ มา อ้าว นิมนต์ปู่ตา ปู่ชีปะขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง พร้อมกับองค์ปู่ฤาษี ณ สถานที่แห่งนี้ เลขที่ 970 970 คือหอปู่ฤา ไม่ใช่หอปู่ตา แต่หอปู่ตา ฉายา 78 78 ฉายานำตกของปู่ตา ฉายา 78 แล้วก็ 78 แต่บักเสียเอกเอามาไม่ทันใช่ไหม
ครับปู่
เอามาไม่ทันก็เลยไม่ได้ เพราะตามคำสั่งเนาะ คำบัญชาสั่งมาแล้ว เออ บอกว่าทำป้ายให้มันเสร็จนะ ถ้าทำไม่เสร็จก็ไม่ได้ ฟ้าวบ่บาด
ขาเหียนเอาแล้วปู่
ฟ้าวไหม
เอาก่อนหมู่แล้ว
โอ้
78
ทางร้านเขาเฮ็ดมาบ่ทันแม่ปู่
บ่ฮอดมื้อนี้ก็มื้ออื่นปู่
มันเฮ็ดหยังอยู่
แก่เข้ามาตาผิด
ทำอะไรไม่พินิจพิจารณา ทำอะไรไม่ตรวจสอบ มันพลาดได้เห็นไหม
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ทำป้ายตัวเดียวก็ยังพลาดเนาะ
ครับ
เออ นั่นแหละ ชีวิตของคนเรา การกระทำก็พลาดได้เหมือนกันเนาะ
ปิดเสียง
เออ อย่ามาโทษปี รำไม่ดีอย่ามาโทษปี่โทษแคน บางสิ่งบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ลูกหลาน ลูกหลานจะทำได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ลูกหลาน อยู่ที่บุญศีลทานของแต่ละบุคคล เออ บุญศีลทานทำมาบ่คือกัน เออ จะเคียดจะขมให้กันก็ไม่ได้ แข่งเรือแข่งพายแข่งใด แค่ขึ้นชะตาวาสนาแข่งกันไม่ได้เนาะลูกเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเป็นหยังเพิ่นจังให้สะสมสร้างบุญ การทำบุญเป็นทรัพย์สินเงินทองของเฮานั่นแหละ เออ คือเฮ็ดไป แต่คนที่ได้รับก็คือเรา ล้มเสียหายตายเสียจากหมดทุกผู้ทุกคน นั่งพอวอนั่งแพแวเวอตายหมดทุกคน บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าได้ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดป่าบ้านเมือง หรือฉายาปู่เททองเนาะ เมืองลับแล แม่ครูได้พากันร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมกินร่วมทาน เป็นสะพานบุญอันยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีแม่ครูก็ไม่สามารถจะสร้างได้สำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
ครับปู่
ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมกับองค์ปู่ตา ที่นำพาลูกหลานได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทุกผู้ทุกคน ได้เงินทุกผู้ทุกคน ว่า ทำหรือไม่ทำในเมื่อแม่ครูตัดสินใจว่าทำพ่อก็ให้ไปตลอดให้ไปเรื่อยๆคนไหนไม่เชื่อก็ช่างไม่เป็นไร โรคขาดประมาทคุณครูบาอาจารย์ก็พินิจพิจารณาเองด้วยจิตด้วยกายและวาจาการกระทำเป็นใหญ่นะไม่ใช่คำพูด คำเบาคำจาผู้ใดก็เบาได้หมดแต่การกระทำมันทำได้ไหม ทำบ่ได้ แต่โวหารเฉยๆนั่นแหละเป็นงั้นซึ่งชักคิดจังบ่คอยกู เป็นงั้นกูคือทุกข์ขึ้นไง นี่แม้แต่คำปากคำเบาจิตใจเรา มันก็ไม่น้อมนำมันจะได้ที่ไหน ขั้นปูว่าให้เลขให้เบอร์ขั้นว่าให้คือขั้นว่าให้โชคให้ราบ กูก็เช่าชัดท่า ซึ่งชักคิดว่ามือเก่งปูไม่มือเก่ง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คนที่เขาเชื่อเขารวยเป็นแถบๆนะลูกนะ พวกที่บ่เชื่อก็มี บ่เชื่อแล้วก็บ่สั่งเงินอยู่ในกระเป๋าไม่เป็นไรลูก ดูที่เราเลือกเองไงสวรรค์นรกพ่อก็กำลังสร้างให้ดู สวรรค์นรกนรกมีกี่คุก มือนี่เจรจากับช่างซื้อเรียบร้อยวันนี้วันที่30ใช่ไหม
ครับปู่
วันที่30ก็เจรจาวันนี้ก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์ไปเลย จ่ายตังค์ช่างซื้อไปก็ถามช่างซื้อว่า จะทำขุมนรกกี่ขุมดี มือนี่ว่าฝนตกเพราะว่าตัดสินทันที ช่างซื้อก็แล้วแต่อีพอเอาอีกแล้วแล้วแต่อีพอ เพราะว่าวาจาพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่อีพ่อแล้วก็แล้วแต่แม่ครูถ้าแม่ครูสั่งถ้าองค์ปู่สั่งผมก็ต้องทำตามว่ากันเด้อช่างคือเว่าเป็นจริงเป็นจังเว่าเป็นการเป็นงานทำนรกกี่ขุมช่างเถิดแล้วแต่พ่อ19 19 19 19แล้วลูกเด้อ19ขุมเห็นบ่สะดวกไหม
สาธุสาธุปู่
โอเคผ่านเนาะ ทำนรก19ขุมนะลูกนะ แม่ก็คือพองวดนี่ให้มันเร็ว19นั่นแหละให้มันเร็วมันชัวร์ใช่เนาะ
ครับปู่
ทำแค่19ก็พอแล้วบาทหนึ่งแม่คู่ นำกุญแจเบอร์17ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือกุญแจ เบอร์17มาเปิดทรัพย์สินเงินทองขุมสมบัติ ขอให้องค์ผู้ลือจงประทานโชคลาภให้อีนั่งล่ะ คือองค์แม่ครู ได้ร่วมเพชรร่วมข่างกุญแจเบอร์17เปิดได้ไหมนิมนต์อัญเชิญองค์ปู่ฤาผู้ครองสถานที่แห่งนี้ ด้วยวาจาศักดิ์สิทธิ์แม่ครูก็สามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะใจเป็นกุศลผลบุญก็เลยเกิด ปู่ฤาว่าจังไหนเปิดได้ว่ากุญแจเบอร์17บ่ได้ห่วยมันเป็นจังไหนมันคือบ่ได้บ่ายเบอร์17เนาะ
วางแห้งแต่ปู่
เบอร์19โอ้
เบอร์17
โอ้บัตรแดงแค่กุญแจทำร่องเบอร์19ว่ะ ถูกต้อง
สาธุสาธุปู่
เออขั้นเบอร์19ได้ โอเคเนาะเบอร์19เนาะ เปิดได้เนาะ ใครไม่คู่ถือลงไปเปิดได้ไหมปูดิเปิดได้ โอเค ไม่คู่เปิดได้กุญแจเบอร์19เบอร์19นะลูกนะ เออมีสำรองยืมมี 17กับ19
ครับปู่ มี17กับ19
มี17แล้วก็มี19มีกุญแจสำรองด้วยจังสืบตัวกันพลาดกันยังว่าทุกสิ่งทุกอย่างกันพลาดกันพลาด เคลียร์บอกยืมเคลียร์บอก
ครับปู่เชื่อครับ
กันพลาด เบอร์17ปกติ17นะ
ครับ
17นะ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นไง ปู่ลือไม่รู้เล่นละครอะไรก็ไม่รู้บอกว่า19ว่าจ้ะเอาปู่ลือ เมื่อนี้คือปู่ลือ ได้กินบ่ผลหมากรากไม้เขาเอามาให้ได้กินพวกไม่ได้รับบ่ ไปรับ แล้วเงินทองที่ให้ลูกให้หลานบ่ ให้หรือไม่ให้ ให้ว่าจ้ะ แต่ลูกกับแม่คู่บ่ บาดมือคนสูงได้หรือดอกกว่าซื้อ เอา หาประชานโชคลาภให้แม่คู่จ้ะ เบอร์19เปิดได้เปิดได้ ให้ร้ายบ่ง่วนห่วยร้ายเสือรู้ว่าสั่งว่ายืม
ครับปู่
เอากระตามาจักกะจักกะจักกะเรียงแถวเอา เออเอา ปาดที่โต๊ะเอาไปคู่เปิดซิ ปิ๊บ ไหลรัวด้วยเรื่องปาดที่โต๊ะปาดที่โต๊ะปาดที่โต๊ะปาดที่ใช้กระตามาเลย
ไหลรัวเลยติปู่
ว้ายมันคือว่าร่อนกระตาจิเลย มันคือกระตาหน่อยคือจังคือจะมาอุ้มปุ่มก็คือก็มาคู่จังไร
ครับปู่
ได้เยอะเนาะ ป้าไม่คู่เอาขึ้นมาไหวว่าปะทุบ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 มันจะอย่างไรใส่เรื่อง ป้า หวดอยู่ไม่คู่มือกำลังพลังมังชาหลาย ป้าคือเขาได้จักกิโลเหรอ ช่างได้ บ่ได้เป็นแข่งได้ยืมได้เป็นกิโล
ได้เป็นกิโลติปู่
ได้หลายแค่คุณนั่งนั่งนอนหูช่วยกันเด้อ นั่นก็ก้อยหิวไหวว่าไงกงจงเก่งเก่งอยู่ เยี่ยม
ครับ
ท่านเขาว่าไงเยี่ยม
ท่านบ่น้อปู่
เฮ็ดหยังอยู่เยี่ยมค่ะ
รอปู่นี่ล่ะปู่
โอ้ได้อยู่ก็ได้เยี่ยม
สาธุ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 ครับปู่
เกือบบ่ท่านเนาะเยี่ยมเนาะ เออ คือยังแตงโมได้ไหมเนี่ย แตงโมก็ได้ แตงโมก็ได้เนาะลูกเนาะ ใช้ปลาครับปลาครับ
ครับ
โอ้เอารถมาใช้เอาบ่ คาโรก็มูนั่นน่ะเนาะ เอารถเจ้าของบ่มา
ครับ
มันสิเต็มบ่ได้รถหำอ่ะ บ่เต็มเด้อหำ พวกคันนี้ใช้บ่ได้ใช้บ่ได้ รถแดงพอ <laughs> รถแดงพอเยี่ยมนั่นเห็นไหม
รถแดง
บ่ใช่เอง
ครับปู่
โอ้ใหญ่กับรถพอมาขั้นไง
คันใหญ่
ใส่รถแดงปูแม่น
มาเลยบ่จ้ะ
แดงเปล่งๆเลยจัดไปจัดไป
บ่ปู
งานตัวมันจะขึ้นได้โอ้บาดใจเคยห้ามไม่เคยเอาแค่รถแดง เหมือนเดิม
เหมือนเดิมติปู
ได้เยอะเยี่ยมเอาใช้รถแดงอะไรก็บอกใช้เองก็
ครับปู่
ใช้รถแดงเมื่อบ้านเฮา โอ้ได้หลายได้หลายใจสู้ปู่สู้คนทุกคน ด้วยกุญแจเบอร์19เนาะเอารถปู่ตามาเองเนาะวันนี้เนาะ ปกติแม่ครูไม่ขับมาเนาะ ทำไมวันนี้ผิดปกติจังเลย สงสัยปู่ตาอยากฟังเพลงเราวะ เนาะ สงสัย อีนั่งคำน้อย อีนั่งคำน้อยเป็นยังคือฟอนทั้งห้องทั้งหายอีนั่งคำน้อย จะอ่อนยี่พอหัวใจรันโทษหัวคูทะลุหัวคู หัวมกหัวใจถามว่าอีนางคำน้อยจะมือโชคราบมือนะลูกนะนั่นพ่อให้รอดลูกเด้ออ่ะ บำเพ็ญเพียรภาวนามาถึงวันนี้พ่อก็จะให้โชคให้ราบอีนางคำน้อยไป17 บาทแล้วลูกเด้อ เอาไป17 17ผู้ใดบำเพ็ญได้ผู้ใดภาวนาได้นั่งสมาธิได้พ่อก็ให้ไปเลย17อีนั่งชกบางอ่อนมันคือได้น้ำมูเพราะอีนั่งชกบางอ่อนได้รู้ว่าแต่อีนั่งชกบางอ่อนได้17คือกัน ผมบางอ่อนก็ได้17อีนั่งกัดตามาช้ากว่าเพื่อนนะว่าอีนั่งกัดตามันคือหัวหนุ่มหัวหงองกัน19โอ้ยอีนั่งกัดตาหัวหนุ่มหัวหงองได้19เนาะมาที่หลู่เขาเนาะ ได้19นะ ได้19เอาดีแล้ว
ปูจ๋าพวงมาลัยค่ะปู
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นไป <laughs> ผู้ใดเป็นผู้เอามา
แต่ลูกสั่งมาหัวจะมาหอปู
เขาพูดดิ
ของปูตาจ้า
จังสิหรอ ปึ้งปึ้งพวงมาได้19พวง พวงมาได้19พวงได้เริ่มเหมือนเริ่ม
ครับปูพวงมาลัย19 พวง
น่ารัก คือเล็กหน่อย
ครับ
พอคือเล็กหน่อยบ่
รอปู โอ้ปูคือรอครับแก
น่ารักน่าเอ็นดูติ้งเหงาติ้งเหงา เริ่มพวกมาได้พอถึงรับพวกมาได้หาเบิ้งเริ่มเด้อ
ครับปู่
นับกันเด้อ1 2 3 4 5 8 9 10
หืม8 9 10
8 9 10พวกมาได้มือ เท่าไหร่หูจักเบิ่ง
เท่าไหร่ครับปู่
19คือเก่า
สาธุสาธุปู่
เขาตกใจเมื่อว่าฉันลืมว่า19ก็ยังว่า19ว่ารู้เรื่องอะไรเรื่อง
ดูเรื่องอยู่ครับ
กูเว่าทุกปันจังก็บ่ออกว่าฉันเขาว่า บ่ออกก็ตามเด้อเขาพอเว้าเรื่องเนาะ เว้าเรื่องแต่มันเป็นอีหลีมาเรื่อง
ครับว่าจากปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อยากเคยอยากข่างบ่มันบอก
ครับปู่
เอาคือฉันเกิดมา ว่าอยากร่วมเฮ็ดร่วมข่างร่วมกินร่วมทานถ้าลูกหลานได้โชคได้ลาภได้โชคได้ไม้ให้มาสร้างแดนสวรรค์และแดนนรกด้วยกันนะลูกนะ ด้วยราคา ของแดนนรก19 19 19คุ้มเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะลูกนะ
สาธุสาธุครับปู่
ได้ 19 อะไรเงี้ยได้ให้เว่าดูนะ
ครับ ครับ
19ผู้นั้นคนกับสงสัย16น้ำบ่พอก็แล้วแต่ บุญบารมีไผมันหรอก
มื้อนี้
ท่านอยากได้16ก็ย่างของ ขากับของอะไรเรื่อง
มื้อนี้มีความหมายบ่ปู่
มือเนี่ย
ครับ
ก็เรียกแค่แล้วบ่สนใจมือนี่เนาะเราเรียกมือนั่นเนาะ ก็คือแต่ก็มาขอมาใส่อย่างก็บอกกันอยู่ อยากได้วันนี้ใช่ไหมวันที่30ใช่ไหม
ครับปู่
ช่วงไหน บ่มีช่วงหรอกพอว่าจัง เร็วแต่เร็วแต่บุญบารมีใครมันนะลูกนะบุญบารมีไผมันแข่งกันบ่มือได้ มันจังได้กระจ่างแต่เรื่องเรื่องของดีอยู่กับเราถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครับ
ก็จะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันแต่ตามไหมที่ร่างของมนุษย์ ไม่บำเพ็ญเพียรหรือไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อยู่ด้วย ถึงที่ว่าจนปากเปียกปากเมียกจนปากฉีกหรือว่าปากบานก็แล้วแต่นะลูกเด้อ
อืม
เพิ่นกับว่าอยู่นำเข้าใจโอเค
ครับปู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง บ่เชื่อจะรอเรื่องได้ยินเด้อ
ครับ
ก็ลองว่าลองเบิ่งดูผู้ตาผีบ้าก็ลองว่าให้พอลองปากคือบ่บานคือเวอร์ เนาะเรื่อง
ครับ
อย่าว่าเรื่องปากบานเรื่อง
บ่กล้าว่าดอกปู่
ปากเบี้ยวกับมือนะ
ว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รูปหล่อพร้อมครับ
บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ท่านเห็นเราเนาะลูกเนาะอย่าถ่ายแล้วลูกเด้อไม่ต้องท้าพิสูจน์อยากพิสูจน์มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง มาพิสูจน์ที่วัดป่าบ้านมือนะลูกนะเดี๋ยวจะได้เจอเยอะๆเชียวนะเนาะ บ่เป็นงั้นถือว่าไม่คู่ ถามว่าไม่คู่ให้ถือให้ต้องบ่พอถูกต้อง ผ่านการตรวจสอบ คะแนนเต็มร้อยพ่อให้117 บาทไปเรื่อยมาคู่117 บาทไปเรื่อยคะแนนเต็มร้อยแหมมึงดู
117 บาท คะแนนเต็มร้อย 117บาท
เต็มบ่ ได้117โอ้ยเงินอีก แม่อีกได้117เยี่ยม
ครับ
จะให้เพิ่มหรือว่าคือให้เขาหนึ่งเยี่ยม
จำนี่ละปู
เนาะเอาเท่านี้แล้วเยี่ยมมั้ย
ครับ ครับ
มันผู้ใดเอาให้กับว่าคือพ่อให้หรอก
ครับปู
มาเยี่ยมเนาะมันเยี่ยมคือไปเติมไปเติมไปแจ้งกับว่าคือเยี่ยม
ครับ บ่คือครับปู
เฮ้ยกันได้กับว่าคือเอาลูกร้านมามือนี่คือได้โชคได้ราบได้โชคได้มันถามว่าได้ไหมได้อยู่นะลูกนะ จะได้ร่วมเพื่อร่วมทางสร้างพุทธศาสนาได้ลูกเด้อคุณนำโบกอสาราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองวาจาศักดิ์สิทธิ์เบาอีนังไปร่วงรำกำเกิง
ปู
องค์ปู่องค์นากับบ่ได้ไรลูกเด้อต้องเก่ง
ปู
ว่าไง
สมบัติเจ้าขึ้นท้ายรถหรือหน้ารถปูครับ
เยี่ยม
ครับ
ใช้หนารถมันเหี่ยบ่ยืมขอถามเลย มันก็ต้องใช้กระบะมันใช้ตัว
ครับปู
ปื๊กปื๊กเลยเรื่อง
ยิ้มตึกแม่ปู
เขาจ้างมาถามพอจากบาทลูก
บ่ได้จ้างครับถามเผื่อ FC แม่ปู
เอาจะคือ
ครับ
เอฟคืออยากหูจักมันบอก
ครับปู
จ้างยืมมาถามพอมันบอกกัน
บ่ได้จ้างครับ
บ่เชื่อ บ่เชื่อ
ว่า
ยืม
ครับว่าจาปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขั้นได้งวดนี่พ่อถือหายรู้เด้อว่าสั่งยืมถามปูบังดูว่าสั่ง ถือให้ผู้ละจักบาทให้ยืมนะ ค่ารอยืมมาถามพ่อน่ะ อยากคงจักคักเนาะ เอาอย่างนี้ถ้าใครมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานอย่าลืมให้ติ๊บยืมคนละ90 90 90นะลูกนะ คนละ 90นะ
สาธุสาธุปู
และขาดตัวได้ยืมย้อนยืม เนาะ
สาธุสาธุปู
มาลูกมา ได้ยืมย้อนบักเสียยืม ฮ่าฮ่ากูจะได้มาได้ย้อนติ๊บบักเสียยืมเนาะกูปั้นคลิปเก่า ปาโถ น้ำบักพร้าวมาหวานโคตรหวานเกินเธอเริ่ม
ครับปู
ปลาบักแค่เองก็ใคร
ครับปู่
ไปแก้บักพร้าวมาแก่คนนึง
ครับปู่
ป้าคือหวานโคตรหวานเกินเริ่ม
ครับ
ไปคือเจ้าเก้าเจ้าเดิมเมื่อ
ครับปู
เอารถคันไหนไปรถพ่อเอาไปบ่แม่ เอารถผู้ใดอีก รถเสียยังไง
หึ
เยี่ยม
ครับ
ขนลำโพงลง
ครับ
แต่แกบักพร้าวมาแก่คนเร็วรวน
สาธุสาธุครับปู
บักพร้าวสวนเก่าไผบอกเสนอดีนะ
ครับปู
ชกน้ำหนาเยี่ยมเลยบ่ แพ้พ่อคือเก่า
ครับ
โอเคเนาะ
ครับปู
ให้ยืมไปแกบักพร้าวมาเร็วเด้อ เอามาแจกเอฟซีสายบุญนั่นแหละเขาอยากกินน้ำบาพูดแต่ว่าหวานอีหรือบอกว่าสั่งบักพร้าวเจ้าเก่าจำได้เนาะ
ครับปู
ราคา90 90เนาะ ราคา90บักพร้าวแต่ว่าเอารถยืมไปแก่นะรถพ่อแก่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะชำรุดเดี๋ยวมันจะพังมันจะห้างเข้าใจไหม
ครับปู
รถพ่อแก่แต่ทองคำไง แก่จะเงินจะทองเข้าใจว่ายืม
ครับ
ส่วนรถยืมแก่บักพร้าว เอามาแข่งกันบ่รถผู้ใดถือออกก่อน
รถผู้ใดสิออกก่อนครับปู
ก็เรียกเจ้าผู้เร่งนะ
สู่รถปูบ่ได้กันบ่ปู
รถพอมันไม่ก็ตามยืมคันพอบ่เร่งมันก็บ่ไป ยืมป้าว่าเจ้าของรถทางเฝ้าขับออกก่อนเสือสมน้ำหนายืม
ครับปู
พ่อหัวอยู่เนาะ
ครับ
ขับออกก่อน
พ่อก็ใช้ยืมเป็น เครื่องมือ ใช้ยืมเป็นเครื่องมือเลยแขนซ้อนแขนเลย
ครับ ครับปู
ว่าอาศัยจะรถพอน่ะ
รถปูมันงามเนาะครับมันแดง
มันงามอยู่แล้วมันถือว่าได้มันเต็มหมด เยี่ยม
ครับ
แขนซ้อนแขนแล้วยืม
ครับปู
จัดไปยืม
ครับ
เต็มเลยยืมเต็มเลยยืม
ครับปู
เอาเต็มรถเลยยืมเด้อ
ครับ
เอามะพร้าวขึ้นรถยืมเต็มกระบะรถเลยผู้ใดอยากกินก็เลี้ยงคิวเอาให้ยืมเป็นผู้เก็บให้บอกเสนออยู่นะ
ครับปู ครับ ครับปู
มันต้องได้ก็คือเนาะยืมเนาะ
ครับ
โอเคจัดไป
ครับ สาธุสาธุครับปู
ผู้นี้เป็นยังไงถึงบ่นำบักพร้าวบ่อยากว่าทำบ่อยากว่าบักพร้าวบ่อยาก อืมแล้วบ่ ถามเลยอยู่ผู้นี้เว้ากันเป็นกัน งวดจึงไม่คู่คือเอาสมบัติถึงมาได้บ่ทีได้หรือบ่ ได้หลายหรือบ่ ได้หลาย คือเอาแค่รถแดง เอาแค่รถแดงเมื่อมาถึงเมื่อได้บ่รถคันได้บ่ที ได้เอาได้ก็เอาอันนี้ละเนาะ คันเดียวพ่อบ่ เอารถผู้ใหญ่มาสำรองอีก โอ้ คันแดงมันบ่พอ โอ้ใช้ข้างหน้านะ
ใช้นานนะ
โอ้คันมันเหลือข้างหลังใช้ข้างหน้านะบอก
โอ้
เออ เอาได้รู้แบบเต็มรู้แบบเอาเท่านั้นแหละ จะขอไปได้ เรื่องคือหัวใจสลายเรื่องเขาถึงมันขึ้นหรอ
<laughs>
ปู่ลือบอกว่าลูกร้านจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้ไม้แม้แต่องค์ปู่ตาก็ว่าจะได้นะลูกนะพร้อมกับองค์ปู่ชีผักขาว คือลูกร้านได้ร่วมเพชรร่วมสร้างร่วมบุญบารมีอันยิ่งใหญ่สูงสุดเลย นำทีมโดยองค์แม่ครูได้พาลูกร้านรวมเพชรร่วมสร้างร่วมกินร่วมท่านขอเบิกบุญบารมีขอให้ได้ทรัพย์สินเงินทองไปแจกลูกแจกร้าน ฮะให้มันได้แค่ชิปเก่านั่นแหละ เอาตกมาได้ร่ำรวยแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
ขอให้ลูกร้านร่ำรวย เดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเงินไหลน่องทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหิ่งๆแล้วก็รวยเจริญลูกเจริญ
สาธุสาธุครับปู่